สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารี ชื่อBanseokLeeที่รับใช้ พวกนักศึกษานะครับที่กรุงเทพ ตอนนี้ ผม ออกอากาศ Good News ที วี ข่าวประเสริฐทีวีข่าวประเสริฐ ให้กับลูกแกะทั้งหลาย ในเมืองไทยนะครับ ช่วงนี้เป็น ผมแบ่งปัน พระวจนะซีรีส์ คือคำอุปมาของพระเยซูคริสต์นะครับ ชื่อเรื่องของวันนี้นั้นคือคำอุปมาเรื่องข้าวละมาน ท่ามกลางต้นข้าวสาลี พระวจนะนั้นแมทธิวบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะครับ ซึ่ง พระวจนะของวันนี้เป็นคำตอบ ที่ เราบางที มี ความสงสัยว่าทำไมพระเจ้าทรงพระชนอยู่ แต่ในโลกนี้ยังมีคนอธรรม นะครับ พระเจ้าทำไมไม่ได้ พิพากษาทันทีพวกเขา แล้วก็ทำไมคนชอบธรรม ก็บางทีเห็นว่า ต้องทนทุกข์ทรมานเนื่องจากคนอธรรม พระวจนะของวันนี้ก็เป็นคำตอบคำถามเหล่านี้นะครับ สำหรับผมก็ได้รับพระคุณและได้คำตอบ เคยมีคำถามเช่นนี้นะครับ ผมจะอธิบายตามพระวจนะ แมทธิวบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะครับ พระเยซูตรัสคำอุปมา เรื่องนะครับอีกเรื่องหนึ่ง ก็เรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์ เปรียบเหมือน คนหนึ่งได้หว่านเมล็ดพืชในนาของตน แต่เมื่อคนทั้งหลายนอนหลับอยู่นะครับ ก็ศัตรู ของคนนั้นก็มาหว่านข้าวละมาน คือปนกับข้าวดีนั้นไว้แล้วก็ หลบไป เมื่อต้นข้าวนั้นงอกขึ้นนะครับ ก็ ออกรวงแล้วข้าวละมาน ก็ขึ้นมาปรากฏด้วย ก็เลยบรรดาทาสของเจ้าบ้านจึงมาแจ้งแก่นายว่า เอ่อนายเจ้าข้า ท่านได้หว่านพืชที่ไว้ในนาของท่านไม่ใช่เหรอ แต่มีข้าวละมานมาจากไหน ก็พวกเขาก็ปวดหัวแล้วก็ทำยังไงดีไม่ทราบนะครับ นายก็ตอบว่านี่เป็นการกระทำของศัตรูคือมารซาตานทำอย่างนั้นนะครับ ทาสเหล่านั้นจึงถามว่า ท่านปรารถนา จะให้เราไปถอนและเก็บข้าวละมานดีไหม แต่นายตอบว่ายังไงนะครับ ข้อที่ยี่สิบเก้านะครับบอกว่าอย่าเลย เกรงว่าเมื่อกำลังถอนข้าวละมานจะถอนข้าวดีด้วย อันนี้ก็หมายถึงว่าพระเจ้าทรง ประทานเวลาให้คนอธรรม คนบาปกลับใจเสียใหม่ ด้วยพระคุณของพระพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่อยาก ปรารถนา ที่จะพิพากษาคนอธรรมทันทีนะครับ พระเจ้าทรงรอนานๆนะครับเพื่อให้พวกคนบาปทั้งหลายกลับใจเสียใหม่ ได้รับความรอดนี่เป็นจุดประสงค์ของพระเจ้า ให้ทั้งสองเติบโตไปด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว แต่พระเจ้าไม่ได้รอคอยจนถึงสุดท้ายต้องมี เวลาที่ที่อะไรนะครับการพิพากษา ซึ่งในเวลาเกี่ยวนะครับนั้นเราจะสั่งบรรดาผู้เกี่ยวว่าจงเก็บข้าวละมันก่อน มัดเป็นฟ้นเผาไฟเสีย อันนี้หมายถึงอะไรนะครับ ใช่ครับหมายถึงว่า ตกในนรกนะครับ แต่ข้าวดีนั้นจงรวบรวมไว้ในยุ้งฉางของเรานั่นหมายถึงอะไรนะครับใช่ครับ อันนี้หมายถึงข้าวแผ่นดินของพระเจ้า พระวจนะข้อเรานี้ แก้คำถามของ ข้าพเจ้า คือในโลกนี้ทำไมคนอธรรมกับคนชอบธรรมอยู่ด้วยกัน ทำไมพระเจ้าไม่ได้ลงโทษพวกเขานะครับพวกคนอธรรม โดยลงไฟจากสวรรค์เอ่อ เกิดเกิดไฟนะครับไฟออกมาจากสวรรค์แล้วก็พิพากษา ทำไมไม่ได้ทำอย่างนั้น เหมือนยุคโซโดมกับโกโมราหรือยุคในโนอาห์นะครับ เอ่อซึ่งคือ ผมก็เคย คิดในใจคำสงสัยอย่างนี้นะครับ แต่ในพระวจนะของวันนี้ พระเยซู ตรัสคำตอบให้แก่ ข้าพระองค์นะครับ ซึ่งประการแรก พระเจ้าทรงตัดสิน ผลของ ชีวิตนะครับทางชีวิต ซึ่งเอ่อ คือข้าวสาลีกับ ข้าวละมันนั้นตอนแรกก็เอ่อไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคือมันแยกแยะ ยากนะครับแต่เมื่อเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็เกิดผล ต้นนั้นก็มันชัดเจน ที่แตกต่างกันก็มันชัดเจน ประการที่สองนะครับ สำหรับคนอธรรมนั้นก็ถูกพิพากษาตาม ผลของตนนั่นเองนะครับ ก็เลยเราต้องเกิดผล ที่ดีหรือไม่นะครับ แล้วแต่ตัวเองกระทำมา แล้วก็ ประการที่สามนะครับ สำหรับคนชอบธรรมนั้น ได้รับการ กดขี่ข่มเหงจากคนอธรรมใช่ไหมครับผู้ที่ไม่เชื่อพระเยซูแล้วก็ กดขี่ข่มเหงคริสเตียน แต่อย่า ร้องไห้หรือ น้อยใจเนื่องจากได้รับการ กดขี่ข่มเหงนะครับเพราะอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น พระเจ้าทรงอนุญาตให้เพื่อที่จะการฝึกหัดจิตใจของเรา ก็ คล้ายคล้าย กับ คือพระลักษณะของพระเจ้าและคือพระทัยของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งคือ เมื่อเราผ่านความยากลำบากนะครับทำให้ ที่หลังก็ จิตใจเรา สวยงามขึ้นอย่างนั้น ก็เลย พระเยซูก็ตรัสว่าที่บนภูเขาเทศนานะครับตอนนั้นก็พระเยซู ตรัสว่าผู้เป็นสุขนั้นคือใครผู้ที่ได้รับการกดขี่ข่มเหงเนื่องจากพระนามของพระเยซูตอนนั้นให้ทำอะไรนะครับโอ้ให้ดีใจ เนื่องจาก แสดงให้เห็นว่าเราเป็นพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าและสาวกของพระเยซูก็เลย พวกลูกของศัตรูก็ กดขี่ข่มเหงเรา ข้อสรุปนั้นคืออะไรนะครับ ใช่ครับ คนอาธรรมดูเหมือนในโลกนี้อ๋อรวยมากนะครับดูเหมือนประสบความสำเร็จ แต่ว่าต้องมีการพิพากษาในที่สุด นะครับ ตามฮีบรูบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดเขียนไว้ว่าตามที่มี ข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาชั้นใด ซึ่งในโลกนี้คนอธรรมคนชอบธรรมอยู่ด้วยกัน ก็เลยแทนที่จะ ทำไมพระเจ้าไม่ได้จัดการคนอธรรมเร็วๆนะครับ เราอธิษฐานเพื่อคนอธรรมที่ยังไม่กลับใจเชื่อใหม่เชื่อพระเยซู นะครับแล้วก็ ในการ ได้รับการกดขี่ข่มเหง ทนทุกข์ทรมานเราก็ยินดีที่ คือจิตใจของเราหรือลักษณะอุปนิสัยของเราก็คล้ายคลึงกับพระเยซูคริสต์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกเกดไทยนะครับที่ยังไม่ไเชื่อพระเยซูก็อย่าเพิกเฉยนะครับ ต้องมีเวลาถึงเวลาที่การพิพากษาพระเจ้าทรงเห็น ผลของชีวิตของเรานะครับ ต้องเกิดผลโดยการกลับใจเสียใหม่นะครับแล้วก็เมื่อเรากลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูก็ข้างในใจ เกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนนะครับ หวังว่า ลูกแกะไทยก็รีบกลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูโดยฟัง ทีวีข่าวประเสริฐอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ